สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกช่องโจ้สองศรีทุกท่านนะครับ สวัสดีค่ำคืนวันที่ 28 วันนี้ 28 นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้ก็เข้าเหมือนเดิมครับก้อนนี้เข้าเหมือนเดิม เข้าไปที่2ฮานอยครับผมเข้าตัวเจาะด้วยนะครับ เข้าตัวเจาะไม่พอนะครับมาเข้าหมดเลย แหมอยากจะกรี๊ดดังๆเหลือเกินวันนี้นะครับ2ฮานอยเนี่ยเข้าเต็มเต็มเต็มเครื่องพะโล้เจ๊กเลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวเขียนให้ดูนะครับ เดี๋ยวสรุปให้ดูครับนี่ครับ นี่ครับ หวยออกไปที่นะครับหวยออกไปที่ ฮานอยพิเศษนะครับหวยออกไปที่17157นะครับนี่ครับทีละตัวเลยนะครับ ให้71ไปนี่ครับ71 17นี่ครับ เข้าตัวเด่นตัวรองเข้าหมดเลยนะครับนี่ครับ พะโล้เลยพะโล้เลยตัวแรกนะครับ เข้าเต็มเครื่องนะครับ ตัวที่2ฮานอยปกตินะครับ ให้เลข7ไปนะครับหวยออกไปที่076ล่างออกไปที่48นะครับ นี่ครับ76เข้าเด่น7เข้า76โอ้โหเข้าหมดเลย นะครับ นี่ครับ เข้า2เด้งไปเลยนี่ครับนี่ครับนี่ก็2เด้งไปเลยเข้าไปอีกแล้วนะครับ ส่วนฮานอย VIP ผิดนะครับผิดนะครับนี่ครับ รวยรวยเลยครับรวยรวยรวย นะครับ วันนี้ยินดีกับคนที่ถูกรางวัลด้วยจริงๆนะครับ ก็ แม่ สุดยอดสุดยอดวันนี้เป็นวันของเราจริงๆนะครับ ได้ค่าปลาทูนะครับ มีสมาชิกท่านหนึ่งบอกว่าได้ค่าปลาทูเนาะพี่กันกันนะครับจำชื่อพี่เกียรติพี่ได้นะครับ ก็ มาดูนะครับ อ่ะทีนี้มาดู ฮานอยวันนี้นะครับฮานอยเหมือนเดิมครับผมฮานอยพิเศษนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่9นะที่เข้าไปเนี่ย วันนี้มาถึงวันนี้นะเป็นงวดที่9นะครับนี่เข้าไปแล้ว8งวดงวดนี้เป็นงวดที่9นะครับกำลังจะเขียนให้ดูเนี่ยเป็นงวดที่10ไม่รู้งวดที่10จะมาหรือเปล่านะแต่สถิติผมนะครับมา10งวดซ้อนนะครับ มาปกตินะครับ แล้วก็วันที่ 29/5/64 นะครับยังเหมือนเดิมครับผมยังเหมือนเดิมนะครับ ที่ช่องโจ้สองศรี นี่ครับช่องโจ้สองศรีเหมือนเดิม นี่ครับวันนี้ขี้เกียจนิดนึงนะไม่ต้องไม้บรรทงบรรทัดหรอกเนาะ ลากมืออย่างนี้แหละเนี่ยนะช่องประมาณนี้เลยนะครับ หลักการคำนวณครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างนะมาดู มาดูครับมาดู ฮานอยแรกนะครับฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษนะครับพิเศษก็หวยออกไปที่171แหมผมก็บอกเมื่อวานผมบอกว่าผมชอบ1นะผมก็ยังใส่1แม่เข้าจริงๆนะครับสุดยอดจริงเลยครับ นี่ครับ ตัวเด่นแล้วก็ตัวรอง ตัวเด่นแล้วก็ตัวรอง ตัวเด่นก็เป็นเลข6ครับนี่ครับตัวรองก็จะเป็นเลข8นี่ครับ สวยครับสวยอีกแล้ว สวยไหมสวยไหมนะครับตัวเจาะนะครับตัวเจาะ ไม่รู้ว่าเจาะเราจะมาหรือเปล่านะแต่ว่าก็ต้องมาดูครับตัวเจาะก็4 3 7 7 7 1นะครับไปที่6 5 6หามอีกแล้วเหรอ6 7 6 8 6 9 6 0แล้วก็64ครับ นี่ครับพรุ่งนี้ใส่ได้เลย กลับด้วยนะ ซื้อ5 บาท10 บาททิ้งไว้ครับผมนี่ครับ เดินดีอย่างต่อเนื่องไม่มีผิดหวังแน่นอนเลข6พรุ่งนี้นะครับ นี่ครับ สวยไหม ตัวต่อมาเป็นฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติ ฮานอยปกตินะครับนี่ครับฮานอยปกติหวยออกไปที่076นะครับ ล่างออกไปที่48นี่ครับเป็นอีกฮานอยหนึ่งที่เข้าดีนะครับเข้าดี นี่ครับก็จะมีตัวเด่นแล้วก็ตัวรอง นี่ครับ ตัวเด่นก็จะเป็นเลข4นะครับตัวรองก็จะเป็นเลข4อีกแล้วนี่ครับ4เหมือนกันนะครับงั้นฟันไปเลยว่า4ตัวเดียวครับพรุ่งนี้4ตัวเดียวเน้นๆนะครับของฮานอยปกติ7 4 4 4อะไรดีอ่ะ4 1 4 2 4 3 4 4 4 5แล้วก็4 6นี่ครับ นี่ครับ ตามไปได้เลย 4ครับผม4พรุ่งนี้มาบ้ามาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ทีนี้มาดู ตัวต่อมานะครับเป็นเลข VIP นะครับ VIP หวย VIP นะครับ ก็ VIP นะครับ หวยออกไปที่183แล้วก็52นี่ครับ ตัวเด่น แล้วก็ตัวรอง ตัวเด่น VIP นะครับจะเป็นเลข6แล้วก็เลข5นี่ครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะพรุ่งนี้นะครับ เลข5ครับ ผมชอบนะชอบเลข5พรุ่งนี้นะครับใส่ได้เลย วันนี้หวยมันออกไปที่83ใช่ไหม56 57 58 59 50 54นี่ครับใส่ได้เลยพรุ่งนี้ ชุดละ6ตัวนะไม่เยอะเนาะ ก็น่า จะได้นะพรุ่งนี้นะก็ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายใครอยากเข้ากลุ่มนะครับใครอยากเข้ากลุ่มเดี๋ยวผมทิ้ง กลุ่ม ID Line กลุ่มผมไว้นะID นะครับแอดมาเลยแอดมาเลยโจ้นะครับสองสี แอดมาเลยครับแอดมาเลย ID นี้นะ ครับเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มนะครับกลุ่มก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูเดี๋ยวให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็มีคนอยู่ในกลุ่มบ้างแล้วนะครับก็เพิ่งเคยทำกลุ่มครั้งแรกนี่ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับก็มาร่วมพูดคุยนะครับในนี้ก็จะมีหวยแบ่งให้ดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับกลุ่มนี้ก็เอาไว้แบบพูดคุยกันนะครับพูดคุยกันแล้วก็ นำหวยที่ได้มาแบ่งกัน นะครับ ก็โอเคนะครับใครอยากได้อย่างนี้ก็แอดมานะครับส่วนใครที่ อยากรวยอยากรวยจริงๆอยากรวยอยากรวยเลยแหละนะครับอยากมีเว็บหวยดีๆเล่นนะครับดูใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับดูใต้คลิปนี้ได้เลยได้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ